สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพากันไปกินของอร่อยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร และตอนนี้เราก็มีงบประมาณด้วยนะคะ ในทริปนี้ของเรา เดี๋ยวตากล้องของเราจะให้งบมาจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งแม่งหยิบยากไป
เท่าไหร่ พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง โอ
มีเท่านี้
้ ห้าร้อยเหรอ
มีเท่านั้นอ่ะ
มันจะไปพออะไรอ่ะ
ไม่พอก็ต้องพออ่ะ
โอเค วันนี้เราจะพาไปตะลุยกินของอร่อยอร่อยในงบ
หนูมีงบเท่านั้นอ่ะ อะไรเลยนะ
ห้าร้อยบาทค่ะ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่
เยาวราช
เราเยาวราชตอนกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้อยู่ตอนกลางคืนไหมมาดูอีกทีนะคะ ไปกัน
ห้าร้อยจะอยู่ถึงกลางคืนเหรอวะ
ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะคะ เป็นร้านข้าวหมูแดง เดี๋ยวเราไปกินกัน
ดูเบียร์
ตอนนี้เราได้ข้าวมาแล้วนะ เราได้ข้าวมาแล้วนะคะ นี่เลย ข้าวหมูแดงทุกอย่างใส่ไข่ อืม นี่นะ อือหือ ใส่น้ำส้มให้หนูด้วย
เอาน้ำส้มไหม หรือเอาพริกเอาพริกไหมดีกว่า
อืมไม่เอาพี่ <laughs> เอานิดหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวซอสดำไง
อันนี้ต้องราด
ใช่
คลุกปาก อืม อร่อย อืม อือหือ ชิ้นใหญ่ๆ อือหือ อืมไข่เยิ้มๆเลย อืม มาแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ เรากินข้าวหมูแดงทุกอย่างใส่ไข่ เอ่อ เป็นธรรมดานะคะ หกสิบห้าบาท ตอนนี้เราก็เหลือเงิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก สี่ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกันต่อที่ ลอดช่องค่ะ ไปกัน ตอนนี้เราเดินผ่านร้านกาแฟนะคะ เราก็เลยว่าจะแวะไปก่อน เปิดหน้านิดนึง แสงแดดตอนนี้กี่โมงคะเนี่ย
บ่ายสอง
บ่ายสองร้อนมาก
รถรถ
ร้านนี้นะคะ เฟนค่ะ ไปกินกันเลย กินอะไรคะ
กินกาแฟ
รสชาติเป็นยังไงคะ
ชอบกาแฟ
ขอลองด้วยได้ไหม หนูไม่มีตังค์ซื้อนี่นะ เดี๋ยวเราเข้ามาพักตากแอร์ที่ร้านนี้ก่อนนะคะ ให้คุณธีระกินกาแฟของเขาไปก่อน เราก็จะ พักตากแอร์เย็นๆ เพราะเราไม่มีตังค์ซื้อกาแฟขนาดนั้น เราต้องไปกินของอร่อย ของกินเด็ดๆ วันนี้มากับน้อง ลาบราดอร์อีกแล้วใช่ไหม ซึ่ง ทำไมเราใส่ตัวเดิมก็คือเราใส่เสื้อตัวเดิมแต่ว่ากางเกงตัวใหม่เท่ากับชุดใหม่ โอเค
เออ
ร้านปิดแล้วทุกคน
ไม่ได้ไม่
เสียใจอ่ะ
ไม่ได้ปิดนะ เขาหยุด
เขาเปิดตอนไหนเขาหยุด
เขาหยุด
อื
อ่ะ
ม ถึงแล้วค่ะ ร้านลอดช่องสิงคโปร์ เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่ามามา ของเรายี่สิบบาท ของคุณทีจ่ายเอง เดี๋ยวเราจ่ายให้ก่อน แล้วก็หัก
ไม่เลี้ยงใหม่เหรอ
ไม่ หนูมีแค่ห้าห้าร้อยจะเอาอะไร แล้วกัน
อ่ะ
ได้แล้วค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์ในราคา ยี่สิบบาท อืม หอมใบเตย หอมมาก พี่ลองดู
หนูพูดให้พี่ลองแต่มือพี่อันนี้ถือกล้อง อีกมือนึงถือโทรศัพท์ อื้อกล้องกับโทรศัพท์มันเดียวกัน
อืม ดีไหม
มาตรฐาน
อร่อย สดชื่น อากาศร้อนๆแบบนี้
เอาควยกับลังเรา
<laughs> ลอดช่องสิงคโปร์
เนาะประโยคมันคุ้นๆ อืม ดูกันว่าหาจะกินต่อ
อืม ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้ เห็นวอลเปเปอร์ไหม แล้วเราก็สั่ง มาสองเมนู เมนูแรกที่เราสั่งก็คือ บัวลอยสามใบเถา น้ำเต้าหู้ในราคา ห้าสิบห้าบาท นี่
ไหนอะบัวลอยแค่จะน้ำเต้าหู้
<laughs> มันอยู่นี่ ทุกคนลูกใหญ่มาก มีสามลูกนะ นี่เขียว ขาว ม่วง น่าจะทำจากบัวลอยมันม่วง อะไรอ่ะ บัวลอยถั่วแดง แล้วก็บัวลอยงาดำ อืม แล้วก็เราก็สั่งปาท่องโก๋มา ยี่สิบบาท แต่ตอนนี้มันได้หมดไปแล้ว
อันนี้ หมดแล้ว
<laughs> นี่นะ เดี๋ยวเราขอกินด้วย
มีนี่ด้วยอันนี้แต่อันนี้ของพี่
อันนี้พี่แตมสั่งมาเพิ่มนะ
อันนี้ของพี่ฉะนั้นหนูไม่กิน
ไม่ เราสามารถ เราสามารถจิ้มของพี่แตมได้
ทำไมอ่ะเฮ้ยนี่มันตังค์พี่นะเฮ้ย
ก็ตังค์พี่ยังไม่ถึงบ้านเราเนี่ย
จริงๆมันตังค์พี่หมดเลยไง
ซื้อมาเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
อันนี้เหรอเนาะ
เออ
ปังกว่ายี่สิบ
เออ
สั่งหลายยี่สิบ
เออสังขยา
แต่อันนี้ไม่นับนะ
ช่วย
อันนี้ตังค์พี่แตม
มันมันตังค์พี่หมดเลยไง
อันนี้อยู่ในงบห้าร้อย
เอากอแล้วจริงๆกอไปดูต้นคลิปก็ได้นี่มันก็ตังค์พี่หมดเลยอะ
อร่อย ขอชิมน้ำเต้าหู้นะ
หมดไหม
ไม่หวาน ไม่หวานเลย เฮ้ย เพิ่งเคยกินน้ำเต้าหู้แบบเนี้ย เพิ่งเคยจริงๆ ไม่หวานเลยอ่ะ
ขี้โม้ตลอดนั่นแหละ
เหมาะกับคนรักสุขภาพนะคะ
โอ้โห
น้ำตาลน้อย
เอาอะไรพี่
เดี๋ยวเราขอเริ่มด้วยรสที่เราชื่นชอบที่สุดก็คือ
ผ่าไหม
เผือก เออต้องผ่าหรือเปล่า เฮ้
เออ
ย
ถือว่าให้
มันมันได้แค่เนี้ย
เออแบ่งดู
เออ อ่ะ
แบ่งดูอ่า
อืม อืม
ปลาต้องโกก็ไม่ค่อยอร่อย
ร้านเนี้ย เขาไม่เน้นหวาน ใครที่ไม่ชอบหวาน มาได้ ดี มันจะหอมหอมเผือก
ใบเตยมั้งเลยเขียว
โอเค เราเล่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราขอไปกินก่อน
อืม
มาค่ะทุกคน
หนูจะเข้าไป
ขายส่งสำเพ็ง ขายส่ง คือฟรีส่ง
ห้าร้อยเสียไปเท่าไหร่แล้วตรงเนี้ย อ่ะ ค่อยไปดูมูลค่าความเสียหายตอนจบดีกว่า ได้มากี่ชิ้นครับ
สิบ สวัสดี เราได้มาแล้วค่ะ หมึก ร้านน้องกายน้องก้าว
จะกินยังไงอ่ะ
ถอดแมส
ถอดแมสก่อนไหม
แป๊บหนึ่งจิ้มก่อน จิ้มยากอ่ะ
ก็มันหนวดอ่ะ
อืม น้ำจิ้มดีมาก อืม อืม ขนาดนั้นเลย มันกรอบ
โดนไปเท่าไหร่ละ มาก่อนซื้ออะไรมา
ซื้อหนวดหมึกสาย
อ่า
หนึ่งไม้
หนึ่งไม้
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ร้อยยี่สิบบาท
ยังเหลืออยู่
กินก๋วยจั๊บต่อได้ อืม อืม หิวไหมคะ เนาะ
ไม่อะก็เฉยๆอ่ะ
อืม กรอบ
กินก๋วยจั๊บต่อได้ตังค์อะใช่แต่คนอะ ไหวเปล่า วันนี้กินกี่อย่างแล้ว
หืม
วันนี้กินกี่อย่างแล้ว กินได้สี่อย่างแแล้ว
อืม
นี่อย่างที่สี่หรืออย่างที่ห้า
อันนี้อย่างที่สี่
อ๋อ
ก๋วยจั๊บจะเป็นอย่างที่ห้า ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ไม่ไหวแล้วดูดิ
ไม่ไหวแล้ว
ดูหน้าดิ
มาแล้ว น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองว่ามันอาจจะอร่อยไหมนะ เราอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็ก ต้องปรุงไหมคะ
ไม่ต้อง ถ้าไม่ติดรสชาติอะไรไม่ต้องปรุง
อืม น้ำซุปดีมาก โอ้ยหมูกรอบ หมูกรอบ อือหือ หมูกรอบดี อืม
อืมเผ็ด
อืมใครรู้ช่วยบอกทีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้อะแต่หน้าก็แบบว่า
อยากเห็นคนข้างหลังเขาอ่ะ อืม
อร่อยน้ำซุปมันแบบว่า
อืม อืม แบบดีมาก
รอคิวไม่นานนะ
ใช่รอแป๊บเดียวเองเนาะ ขนาดเรามีสามคิวก่อนเราก็แป๊บเดียว เหมือนหมูสับหมูแห้งเขาไปหมัก
อืมเมื่อกี้มีหมูสับด้วยนะ
อืม
ก้อนๆอ่ะ
เขาหมัก
มันมีหมูชิ้น
อันนี้เจ็ดสิบบาท หนูเหลือห้าสิบบาท ไอติมมะพร้าวดีไหมนะ จะหมดแล้ว พอแค่นี้นะอิ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ยสวยมาก
หมดแรงแล้วเหรอคะ กลับยัง
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะสรุปค่าใช้จ่ายในวันนี้ให้ฟังนะคะ
เงินเหลือไหม
เย็นไปก่อน เงินเหลือ เดี๋ยวมาฟังว่าเหลือเท่าไหร่
เหลือด้วยเหรอ
ร้านแรกที่เราไปก็คือร้าน ข้าวหมูแดงสีมรกต
ใช่
อ่า ในราคาของเรา หกสิบห้าบาท ใช่ไหม
ใช่
หกสิบห้าบาท ใช่ แล้วร้านต่อไปที่เราไปก็คือร้าน
ร้านอะไรร้านอะไร
ลอดช่องปะ
ลอดช่อง
ลอดช่อง ยี่สิบบาทเท่านั้น ร้านต่อไปก็คือน้ำเต้าหู้ ไม่
ใช่อยู่แล้วน้ำเต้าหู้
เอ่อ สามใบเถาน้ำเต้าหู้
อ่า
ในราคา
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท แล้วก็มีปลาท่องโกยี่สิบบาท อ่า จากนั้นก็จะเป็น เอ่อ เราไปสำเพ็งต่อ แล้วเราก็ซื้อ เอ่อ พวกจิวเวลรี่ พวกเครื่องประดับนะคะ หมดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จะขายเหมา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ได้โหลหนึ่งเลย ตกชิ้นละ สิบบาท จากนั้นเราก็เดินทางกันไปที่ร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึกเราซื้อหนวดหมึกสายมาค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยบาท หนึ่งไม้ <laughs> จากนั้นเราก็ไปที่ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็กต่อ ซึ่งก๋วยจั๊บนายเอ็กเขาจะได้ยินเราไหมก๋วยจั๊บนายเอ็กอะเด็ดมากน้ำซุปคือดี ในราคา เจ็ดสิบบาท แบบธรรมดานะ ดีอยากให้ไปลองมากเราเพิ่งเคยมาเยาวราชครั้งแรก
ธรรมดายังเหลือ ธรรมดายังเหลือเลย
<laughs> ใช่ เหลือ เหลือเส้นด้วยนะ
กินแต่หมู
โอเค ก็ทั้งหมดเราก็ใช้งบไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบบาท ก็จะเหลือ ห้าสิบบาท อุ่นใจ คิดว่า ห้าร้อย จะไม่พอนะเนี่ย สรุปเหลือกลับบ้านเฉยเลย <laughs>
จริงๆถ้าไม่รวมค่าค่ารวมค่าค่าเดินทางก็หมดแหละ
เราไม่นับค่าเดินทางเพราะว่า
เออไม่นับค่าเดินทาง
แต่ละคนก็มาจากคนละที่เนาะ เราก็เลยไม่คิดค่าเดินทางค่ะ โอเค ก็ วันนี้เราก็จะกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตบรรยากาศต่างๆนะคะ ให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามค่ะ แล้วก็ฝากช่องของ Pamlady ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย